ไม่ได้ว่ายน้ำนานแล้วว่ะไอ้เหี้ย
คอนเสิร์ตมันมีมันแล้วมันเลอะเทอะอะ มันจะมีทำไมวะวันเนี้ย
เฮ้ยยิงกระเต่าดีกว่า
เพื่อความสนุก
ถ้ากูมีปืนกูยิงคนในน้ำไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มันสนุกเหรอที่เล่นกันไฟต์เดียวเองนะ
เฮ้ยเนี่ยมีดผมไอ้เหี้ยขาวมาเล่นในน้ำไอ้ขาวมีดผมอะ
อาเต๋า
ใช่ใช่ใช่
ว่า
เดี๋ยวผมให้ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีอา
แทงมันน่ะมีดพกอ่ะ
เฮ้ยไหนโดนเล่นไหนเหี้ย
เต๋าไปสามร้อย
ใคร
เออ
ก็ที่ตังค์ผมที่คืนอาเต๋าให้ผมจะขายไมเบสแล้วก็คืนเนี่ย
เออมึงติดกูกี่บาท
สามร้อยนะ
ไอ้เน้นขายไม้เบสให้กูเน้น
ไอเล่นติดกูกี่บาท
ไมเบสที่อะไรไมเบสกูขายไอ้เหี้ยนี่แล้วมันซื้อกูแล้ว
อ่า
กูขายห้าร้อยมึงจะเอาปะล่ะกูจะให้เพื่อน
เอาเอา
ห้าร้อยแต่มึงโอนให้อาเต๋านะ
เออ
เออห้าร้อยรวมอะ
กูได้ไม้พูสามร้อยห้าสิบอะ
ไมเบสแรงกว่าเยอะ ขี่ง่ายกว่าด้วย
มันอยู่ที่คนเล่นครับ
แต่กูอยากเก็บ ใจหนึ่งกูอยากเก็บไว้เล่นไอ้ตังกูก็มีกูไม่อยากจะขายหรอกไมเบสเนี่ย
มึงอะคืนตังกูก่อน
คืนตังอะไรครับอะไรครับ
กระเป๋าหมีควาย
อะไรมึงใครเนี่ย
ไอ้เชี่ยแม่งน่าเล่นชิบหาย
ได้ได้ได้ไม่มีเหลี่ยม
เนี่ยเนี่ย อือหือ ไอ้เหี้ยถ้าถ้าแบบโอ้โหไอ้เหี้ยใส่ช็อปด้วยไอ้เหี้ยมันหวานเลยถ้ากูใส่ช็อปวิ่งมานะกูแทงแม่งเลยเนี่ย
เอาที่อะไรแม่งไม่เห็นสวยเลย
ไอ้เน้นไอ้เน้นมากระหนกดิ
เฮ้ยไปกระหนกไปกระหนก
หืมไอ้เหี้ยแต่พอกูไม่ขายแล้วอยากได้จังนะไอ้
เออว่า
โอ้ยมีสามตัวหวานๆเลยพี่ยืนเฉยๆเลยเนี่ยสามตัว
สัส
ที่ไหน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 
หวานๆอะ กระหนกกระหนกกระหนก
ยูยูกระหนกเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่พี่
สามตัวมันหมันเก็บคนเดียวเลยครับ
เอาแล้ว
ไม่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 กูยังไม่ได้ใส่ช็อปเดี๋ยวกูใส่ช็อปตัวหน้ามันผิดอีก
เดี๋ยวกูไปด้วยแป๊บนึงนะครับเจอกันกระหนกนะครับพี่น้อง
ขี่ขี่ขี่เข้ามาด้านในแล้วก็แทงเลย
ฮัลโหลครับพาไปส่งกระหนกหน่อยครับ
กนกหรือกระจอก
ด่วนๆเลยครับ
เหี้ยพวกนี้เดี๋ยวเจอกูแล้วกันเนี่ย เจอกูแล้วก็ไม่รับกูเนี่ยไอ้เหี้ยชาติหมา
ชาติหมา
อุ้ยโคตรหวานนะไอ้ เชี่ยสามสาม
รัดแหล่รัดแหล่เหรอหวานอ่ะ
ไม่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 อะฮะอะไรนะ
เปล่าครับเปล่า
เป็นเฮียอะไรครับเป็นไม่เป็นอะไรหรือเปล่าหวานรับแรดแหล่คืออะไรกูถาม
ตอแหล่อ่ะ
พ่อมึงไอ้เหี้ย
<laughs> ได้ทุกตัว
มาเร็วมาเร็วใกล้ดึกยังกูจะได้ใส่ช็อปแล้วก็มีเอ่อ
เปิดไมค์ตะโกนอย่างดังเลยนะ
โอ้ย ยึดแม่ถอดช็อปแล้วไอ้เหี้ย
ซ่อมรถครับ
ถอดเสื้อเดี่ยวกูเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่ง มีใครมายังครับมีใครมายังผมผมจะได้ไปเปิดก่อน
นั่นไงแล้วขึ้นทำไมล่ะครับมันก็ซ่อมไม่ติดสิครับ
ไอ้ควาย
อย่า
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับมีใครมากระหนกหรือเปล่าเนี่ยผมอยู่คนเดียวเนี่ย
เหี้ยนั่นมันเอารถกูไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็อยู่แค่หนึ่งที อุ้ยเลี่ยอุ้ย
เอ้ยอย่าอย่าไอ้ดิน
กูต่อยก็ต่อยกูหมัดเดียวไอ้เหี้ย
อย่าอย่ากูจะตายอ่ะได้กูแทง
กูอ่ะก็แค่คนละอันแล้วแต่แล้วแต่อะเดะอะเดะมึงก็
กูแทง
มึงเปิดกูก่อนด้วยไอ้เหี้ย
ไปส่งกระหนกหน่อยได้ป่ะครับ
เรียบร้อย
ผมไม่เปิดเลยแล้วกันถ้างั้นนะไอ้เหี้ย
เหรอไปส่งกระหนกหน่อยครับ
น่าเปิดว่ะแต่แม่งคนเยอะสนับมันจะสู้ไงวะเดี๋ยวนึกก่อน
ไปส่งกระหนกหน่อยครับ
จุกกันเลยไอ้เหี้ยมีแต่รถไอ้สัตว์ให้กูจุกไงนะ
ไปส่งกระหนกหน่อยได้ป่ะครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูถีบไปอีกทีกูถีบไปอีกทีอ่ะเขียวลบเขียวลบ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวผม mark ให้ครับ
เห็นยังเห็นยัง
ทีนึง
เห็นยัง เห็นยัง
<laughs>
เห็นยัง อ่าเห็นเห็นยังเห็นยัง เนี่ยเห็นยัง เอ้ามันไม่เห็นหน่อยโบ๊ทมันต้องเป็นมุมกล้องเนี่ยอ่าลองต่อยอ่าเห็นปะ
ไอ้เฟิร์สกนกมาใส่แล้ว
ขวาครับ
โอ้
พอช็อปอะ มีตัวหนึ่งหวานๆเลยแบบพร้อมเล่นอะ
อ่ะตอนนี้หน้ามันคือแบบหน้าเหี้ยมากเลยตอนเนี้ยตัวอะไรก็ไม่รู้
งั้นลงเดี๋ยวผมขับเองครับ
โอเคโอเคโอเคเตียงแรกได้เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะถีบจากฝั่งนู้นไอ้เขียว
มันจะไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอย่าเพิ่งเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวกูถีบเอง
ไอ้แม่งอยู่ตรงผมมันอยู่ตรงผมแล้วมันอยู่ตรงผมแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เออไอ้แม่งชนกันไป
เชี่ยโอ้ไอเด็กเชี่ย
ไอ้ที่มีใครมากระหนกไหมเนี่ย
กูกำลังไป
เออเหี้ยมันหวานเลยว่ะแม่งแต่แต่
เชี่ยโอ้ไอ้เหี้ย
ถอดช็อปตัวหนึ่งว่ะ
ใส่เลยเวลามึงใส่ช็อปเวลา
ไอ้โบ๊ท
ไม่ไม่ตอนนี้ผมอยู่ต่อหน้ามันดีผมยังใส่ไม่ได้ผมรอพี่มาให้พี่วิ่งวิ่งเข้าไปก่อนโนเนียก่อนแล้วผมก็ค่อยใส่
ไอ้เหี้ยเราร่วมมือกันเอาโอเคป่ะ
ไม่เอากูจะไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูนึกวิธีออกละ กูนึกวิธีออกละ
ไอ้โบ๊ทได้ยินปะเนี่ย
อะไร
แทงกับเชี่ย
แล้วมึงมึงอะแทงกูทำไม
แทงอะไรกูช่วยท
ไอ้เหี้ยเนีนอะถีบกูไอ้ควาย
บ อะไรมึงแทงกูทำไม ไอเดนทีบกูไม่ได้ทีบสักรอบหนึ่ง
เอาแล้วใส่ช็อปพี่น้อง
ใส่ใส่ใส่ตัวหนึ่งอยู่ตรงผม
เลย
เอาละเอาละกลัวละ
แล้วก็มีเฟิร์สกนกตัวหนึ่งใส่ช็อปอยู่
เอ้าไอ้เหี้ยมันไม่ใส่ช็อปแล้วเลิกถอดช็อปแล้ว
นี่ไง นี่นี่นี่พี่ตรงผมนี่ตรงตรงเตียงนอนตรงเตียงนอนตรงเตียงนอนหนึ่งตัวตรงเตียงนอนหนึ่งตัวเอาเลย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มองหนึ่งใจไปโยกข้างซ้ายหนึ่งท
ตายีปะ
ยกหน้ามึงอะ ค่ากระเป๋าหมีกูล่ะ ฮัลโหลครับใครเหยียบหางหมา
ไอเด็ก
อืมเรื่องดิ
เตะ
ในวันที่ฝนพรำเคยคิดถึงกันบ้างไหม
ไอเขียวมัน ยังอีกเหรอ
มึงเป็นที่อะไรเนี่ยมึงบ้าเหรอ ไม่เหมือนมึงอะเห็นรูปไอ้เบจิแล้วมึงไปไหนครึ่งชั่วโมงอะ
อืมเห็นรูปใหม่ยังไอเขียว
มีจุกเลยไอ้เหี้ย
ละเลตุมเป
โอ้
ชะ
ย ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูขอไปก่อนนะ
ไอ้นี่มึงฟังนะ ถ้ากูเจอชีวิตจริงเดี๋ยวกูดูดด้วยไอ้เหี้ย
เฮฟเฮฟ
ดูดน้ำดูดน้ำมึงฟังกู
อ๋อ
กูหิวน้ำ
กูเลียด้วย
อ้าวไอสัตว์ หาเรื่องกูแล้วมึง
ใจเย็นนี่พ่อหนุ่ม
อะไรอะอะไรอะ
ใจเย็นหน่อยพ่อหนุ่ม
ใจเย็นก่อนพ่อหนุ่มเอ้ย
ไปทำไม
กูเลีย
หืม พี่ถามว่าต่อยทำไม หืม
ไอ้โบมึงอย่าถ่ายรูปไอ้ ไอ้แมวไอ้แมวมึงอย่าถ่ายรูปไอ้แมว
ไอ้แมวเหี้ย
ไอ้แมวไอ้เหี้ยกูให้ตังค์ไปตั้งห้า